อ่าสวัสดีชาว Dead Rails นะครับ วันนี้อยากจะมาจัด tier list ตัวละคร Dead Rails เหลือเกินนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าอีกไม่กี่วันนะครับ หรือว่าสัปดาห์เนี่ย ทาง map Dead Rails จากเกม Roblox นะครับ ก็น่าจะทำการอัปเดตอีกรอบแล้วนะครับ ในวันนี้ผมเลยอยากที่จะมาจัดอันดับตัวละครจาก Dead Rails ซะหน่อยนะครับ ก่อนที่อันดับเหล่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนหลังจากที่ได้รับการอัปเดตนะครับ บางตัวอาจจะได้รับ buff บางตัวอาจจะโดน nerf แล้วก็อาจจะมีตัวละครใหม่มาแทนที่ตัวละคร tier S ที่เราเนี่ยชอบเล่นกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจริงๆก็จะมีคลาสทั้งหมด สิบสอง คลาสด้วยกันนะครับ รวมกับ None ด้วย ซึ่ง None เนี่ยก็คือตัวละครที่ไม่มีคลาสนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้คิดนะครับว่าตัวละครไหนจะอยู่ในระดับไหนนะครับ บางตัวเนี่ยอาจจะอยู่ต่ำกว่า None หรือว่าตัวที่ไม่มีคลาสเลยก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกัน และแน่นอนครับตัวละครตัวแรกผมอยากที่จะให้เป็น None โดยผมจะเอา None ไว้อยู่ที่คลาส C แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้าง คือ None เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่ไม่มีทักษะอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมเอาไว้ในคลาส C เนี่ยเพราะว่าในบางทีนะครับอาจจะมีตัวละครที่มี passive ที่ทำให้เราเนี่ยเล่นยากกว่าคลาส C หรือว่าการที่ไม่มีอาชีพเลยก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นผมเอาไว้ที่คลาส C แล้วกัน และหลังจากนั้นนะครับผมจะเรียงมาจากตัวละครทางขวาเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือตัวละครที่เกือบใหม่สุดอย่าง Priest นะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมคิดว่าเราเนี่ยจะเริ่มวางไว้ที่คลาส C เหมือนกันนะครับ แล้วเราเนี่ยจะค่อยๆเพิ่ม หรือว่าค่อยๆ ลดตัวละครตามความยากความง่าย แล้วก็จุดเด่นของมันนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ Priest เนี่ยมีความโดดเด่นตรงที่เขาเนี่ยจะไม่ถูกฟ้าผ่าเลยนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ดังนั้นนะครับการไม่ถูกฟ้าผ่าเลยเนี่ยจะทำให้ Priest นะครับเล่นง่ายขึ้นในคืนที่มีฟ้าผ่านะครับแตกต่างจากเพื่อนคนอื่นที่จะต้องหลบอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะครับดังนั้นสำหรับผมผมคิดว่ามันอาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาถึง สอง ขั้นเลยทีเดียว และไม่ว่า Priest นะครับจะใส่เกราะมากแค่ไหนก็ตามนะครับโอกาสที่เขาจะถูกฟ้าผ่าเนี่ยก็เป็นศูนย์ในส่วนของ passive นะครับ Priest ก็จะมีแค่นี้นะครับทำให้เขาเนี่ยอยู่ใน tier B บวกแต่นอกเหนือจากนั้นครับ Priest เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ประมาณ สองสาม อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ Crucifix แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือ Holy Water ซึ่ง สอง อุปกรณ์นี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ Crucifix เนี่ยจะเอาไว้ใช้ก็อาจจะเอาไว้ใช้กับการล่าบอสนะครับหรือว่ากำจัดตัวละครอะไรที่มันเป็นตัวละครที่มีเลือดเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าใช้กับซอมบี้ทั่วไปเนี่ยมันก็ดูจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นผมจะเอา Crucifix ไปรวมกับ Holy Water เลยละกันนะครับเพราะว่าเราจะไปพูดกันในเรื่องของ Holy Water ต่อเลยละกันนะครับ Holy Water หรือว่าน้ำมนต์เนี่ยจริงๆแล้วมีความสามารถที่ผมชอบมากกว่า Crucifix นะครับจริงๆแล้วน้ำมนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับเอ่อ Molotov นะครับที่ปาลงพื้นแล้วจะสร้าง damage ให้กับตัวละครที่เดินมาอยู่แถวๆนั้นนะครับแต่ damage จาก Holy Water เนี่ยมันแรงกว่านะครับดังนั้นผมคิดว่าจากอุปกรณ์ที่ Priest ได้มาทั้ง สอง อย่างนี้ในตอนเริ่มเกมนะครับจริงๆถ้าอุปกรณ์ทั้ง สอง อย่างนั้นนะครับสามารถขายได้เนี่ยบางทีผมอาจจะเอาขึ้นไปใน tier A บวกนะครับแต่ผมเนี่ยเพิ่งรู้มานะครับว่าเขาเนี่ยปรับให้ไม่สามารถขายของ Priest ที่เป็นไอเทมเริ่มต้นได้แล้วนะครับดังนั้นสำหรับผมนะครับ Priest จะอยู่แค่ที่ tier A เท่านั้น ตัวละครตัวต่อมานะครับก็คือ The Alamo นะครับเอาไปเริ่มต้นที่คลาส C เหมือนเดิมหรือว่า tier C เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยสำหรับผมนะโดยส่วนตัวนะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนละกันว่า The Alamo เนี่ยมีความสามารถยังไงนะครับคือตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่มี passive อะไรเลยนะครับสิ่งที่เขามีจริงๆเนี่ยก็คือ spawn item หรือว่าไอเทมที่เป็นไอเทมเริ่มเกมนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไอเทมส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเอาไว้เพื่อปกป้องรถไฟ ซึ่งก็จะมี barbed wire นะครับสามชิ้น แล้วก็ metal sheet นะครับสามชิ้น shovel ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ helmet หรือว่าหมวกเหล็กนะครับหนึ่งชิ้น ซึ่งจากอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับแน่นอน metal sheet กับ barbed wire เนี่ยเอาไว้ใช้ปกป้องรถไฟอย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับจากไอเทมที่ The Alamo ได้มาเนี่ยผมคิดว่าเขาควรที่จะได้ขึ้นไปสอง tier นะครับนั่นก็คือ B บวกโดยตัวละครตัวนี้นะครับสามารถปกป้องรถไฟได้จากการใช้ barbed wire เนี่ยวางไว้ที่ข้างๆของรถไฟนะครับหรือวางไว้ที่ขบวนรถไฟก็ได้ และเมื่อศัตรูนะครับปีนขึ้นมาบนรถไฟพวกเขาก็จะโดน damage แล้วก็ร่วงลงไปหรือไม่ก็โดน damage จนตายนั่นเอง ส่วน metal sheet นะครับก็จะมีไว้เพื่อปกป้องการโจมตีจากด้านนอก รวมถึงเอาไว้ควบคุมศัตรูด้วยนะครับให้ศัตรูเนี่ยเดินตาม barbed wire ก็ได้ รวมถึงหมวกเหล็กของเขานะครับที่จะปกป้องเขาจากการถูกยิง ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเป็น damage ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับถ้าตัวละครของเราเนี่ยถูกยิงโดยโจรเข้าที่หัวนะครับดังนั้นผมคิดว่าจากอุปกรณ์ที่เขาให้มาแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ดูเหมือนค่อนข้างจะดีนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับติดอยู่เรื่องเดียวก็คือ The Alamo เนี่ยมีราคาของคลาสที่ค่อนข้างสูงนะครับนั่นก็คือ ห้าสิบ บอลโดยราคาของ ห้าสิบ บอลในตอนนี้นะครับสามารถซื้อคาวบอย conductor แล้วก็ High Roller ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่า The Alamo ในตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นด้วยราคาที่ค่อนข้างแพงขนาดนี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมคิดว่า The Alamo เนี่ยอาจจะต้องถูกลดลงมาอยู่แค่ tier B โดยส่วนตัวผมนะครับถ้าอยากให้ The Alamo ขึ้นไปที่ B บวกเนี่ยจำนวน Metal Sheet เนี่ยอาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับแต่ Barbed Wire เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเพิ่มมาสัก สี่ถึงห้า อันน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า สาม อันนะครับเราวางซ้ายอันนึงขวาอันนึงแล้วก็กลางขบวนอันนึงเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่ายังไงซะถ้าเราเล่น The Alamo นะครับ barbed wire ที่เรามีเนี่ยก็คงจะไม่พอนะครับซึ่งเราก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มอีกอยู่ดี นี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยเอา The Alamo เอาไว้ที่คลาส B หรือว่า tier B ต่อมานะครับ Iron Clad ซึ่งแน่นอนครับ เริ่มที่คลาส C เหมือนเดิม Iron Clad นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นตัวละครตั้งแต่ยุคแรกเลยนะครับ หรือว่ายุคบุกเบิกนั่นเอง โดยตัวละครตัวนี้นะครับ จะเกิดมาพร้อมกับหมวกเหล็กเกราะเหล็กนะครับ แล้วก็เกราะแขนซ้ายแล้วก็เกราะแขนขวานะครับ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือเกิดมาพร้อมกับเกราะทั้งตัวเลย แล้วก็มี shovel ด้วยนะครับ ซึ่งในกรณีที่ตัวละครตัวนี้นะครับเกิดมาพร้อมกับเกราะขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าเขานะครับควรที่จะได้อยู่ขั้น B บวกหรือว่า tier B บวกเลย แต่สิ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับไปไม่ถึงคลาส A หรือว่า A บวกหรือว่า S เนี่ยก็มีหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวละครตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีเกราะเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนจะตายยากพอสมควรเนี่ยแต่สิ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับดูน่าสนใจน้อยลงนะครับก็คือถึงแม้ว่าจะมีเกราะมากแค่ไหนนะครับตัวละครตัวนี้จะต้องแลกมาด้วยกับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสำหรับผมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าปกติเนี่ยเราวิ่งหนีผีธรรมดาก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับยิ่งลดลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับดังนั้นผมจะขอลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราวิ่งช้าลงเนี่ยเอาไว้ที่ B บวกแต่แค่นั้นไม่พอครับเพราะว่า Iron Clad เนี่ยเป็นตัวละครที่มีราคาสูงมากๆนะครับเอาง่ายๆก็คือแพงที่สุดนั่นเองโดยตัวละคร Iron Clad นะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บอลนะครับซึ่งแพงมากๆแล้วผมเนี่ยไม่คิดจะเล่นตัวละครนี้เลยสักครั้งเดียวนะครับและด้วยราคาที่สูงขนาดนี้นะครับผมเนี่ยเลยตัดสินใจเอาตัวละครนี้นะครับเอาไว้ต่ำกว่าคลาส C นั่นก็คือคลาส D นั่นเองจริงๆแล้วนะครับถามว่า Iron Clad เนี่ยดีกว่า None หรือว่าไม่มีอาชีพอยู่แล้วหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับแต่ด้วยความเร็วเคลื่อนที่ที่มันลดตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับผมนะครับ Iron Clad เนี่ยแม้จะมีเกราะนะครับแต่ในช่วงต้นเกมอาวุธปืนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมสำหรับตัวละครนี้อยู่ดีดังนั้นนะครับเขาอาจจะต้องวิ่งหรือว่าโจมตีในระยะใกล้ไปก่อนและเหตุผลนี้เองทำให้การวิ่งตีเนี่ยน่าจะลำบากกว่าการที่เขาเนี่ยไม่มีเกราะเลยด้วยซ้ำนะครับแถมแน่นอนครับเกราะต่างๆที่เราเห็นอยู่ในตัวของ Iron Clad นะครับสามารถหาซื้อได้ทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะครับผมเลยจัดให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่ในคลาสหรือว่า tier D สำหรับเพื่อนๆนะครับหากไม่เห็นด้วยหรือว่าเห็นประโยชน์ของ Iron Clad อย่างอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปเลย ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ Miner โอ้โห เป็นตัวที่ผมเนี่ยจริงๆเรียกว่าอวยเลยก็ได้นะครับ Miner ผมจะให้เริ่มต้นที่คลาส C เช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วตัวละคร Miner ที่ผมอวยนักอวยหนาเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ก็ไม่ได้โกงอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ spawn item นะครับหรือว่าไอเทมที่ติดตัว Miner มาดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ Miner เนี่ยจะมี pickaxe มาแทน shovel นะครับซึ่งมี damage ที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับหรือจริงๆอาจจะไม่แตกต่างเลยก็ได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับตัวละครอย่าง Miner เนี่ยก็จะได้รับ coal เริ่มต้นมาอีก สอง ชิ้นด้วยนะครับซึ่ง coal เริ่มต้นเนี่ยสำหรับผมนะครับมีมูลค่า สี่สิบ ดอลลาร์เลยทีเดียวเพราะว่า coal ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วใช่ไหมครับโดยส่วนตัวผมนะครับอาวุธตีใกล้อย่าง pickaxe เนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่า shovel นะครับดังนั้นผมก็จะไม่เพิ่ม tier ให้กับ Miner นะครับแต่สำหรับ coal สองก้อนนะครับผมก็ขอเพิ่มให้เป็นคลาส B แล้วกันต่อจากนั้นครับไอเทมชิ้นต่อมาที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า Miner นั้นเป็นตัวละครที่โดดเด่นมากนะครับนั่นก็คือ Headlamp นะครับหรือว่าไฟฉายติดหมวกเอาจริงๆตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครตัวเดียวเลยที่สามารถส่องแสงได้โดยที่ไม่ต้องถือไอเทมอะไรเลยนะครับเพราะมันเป็นไฟฉายติดหมวกใช่ไหมและการที่มีไฟฉายติดหมวกนี้นะครับจะทำให้ Miner เนี่ยมีแสงสว่างรอบตัวนะครับแม้กระทั่งตอนกลางคืนเนี่ยไม่ว่าสถานที่ที่เราอยู่จะมืดแค่ไหนหรือไม่มีไฟเลยนะครับพอแค่เราสวมหมวกที่ติดหัวของเราอยู่นะครับเราก็จะมองเห็นทุกอย่างได้แบบชัดเจนแล้วก็สว่างมากๆนะครับดังนั้นจริง ๆ แล้วหมวกนี้เนี่ยมันควรที่จะทำให้ Miner นั้นขึ้นไปอยู่คลาส B บวกหรือว่าขึ้นมาหนึ่งคลาสนะครับแต่สำหรับผมแล้วหมวกใบนี้นะครับเป็นหมวกที่คลาสอื่นไม่สามารถทำได้นะครับดังนั้นผมจะขอเพิ่มให้เป็นคลาส A หรือว่าเพิ่มมาอีกหนึ่งคลาสนั่นเองแต่แค่นั้นไม่พอครับสำหรับผมนะครับ Miner มีข้อดีข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับและมันเป็นข้อดีข้อเด่นที่ดีมากๆนะครับนั่นก็คือราคาของเขานั่นเองนะครับ Miner เนี่ยมีราคาอยู่แค่ สิบห้า บอนด์เท่านั้นและตัวละครที่มีราคา สิบห้า บอนด์นะครับนับว่าเป็นตัวละครที่ราคาถูกที่สุดซึ่งในเกมนี้นะครับก็มีอยู่ สอง ตัวนั่นก็คือด็อกเตอร์แล้วก็ไม Miner นะครับดังนั้นด้วยราคานี้นะครับผมเลยขอดัน Miner ขึ้นไปใน tier A บวกเพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าครับคิดว่า Miner เนี่ยควรที่จะอยู่ต่ำกว่านี้ไหมหรือว่าควรที่จะอยู่ตรงนี้ถูกแล้วนะครับคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันต่อมานะครับซอมบี้อาชีพซอมบี้นะครับเป็นอาชีพที่ถือว่าค่อนข้างพิเศษเลยนะครับอ่ะเอาไปไว้ที่คลาส C เหมือนเดิม โดยอาชีพซอมบี้นะครับจะมีไอเทมเริ่มต้นอย่างเดียวนะครับนั่นก็คือ shovel หรือจริงๆก็คือไม่ได้มีไอเทมอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะครับดังนั้นเขาก็จะอยู่ในคลาส C เหมือนเดิม ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดู passive ของซอมบี้กันดีกว่านะครับโดยซอมบี้นะครับสามารถกินซากของซอมบี้กันเองได้เพื่อที่จะเพิ่มเลือด ดังนั้นจากข้อนี้นะครับเราเนี่ยสามารถหาซากซอมบี้ได้ทั่วไปเลยนะครับดังนั้นผมจะเพิ่มให้สอง tier นั่นก็คือ B บวกนะครับแต่คลาสซอมบี้นะครับก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน นั่นก็คือคลาสซอมบี้นะครับไม่สามารถใช้ bandage หรือว่า Snake Oil หรือว่าน้ำมันงูได้ และอุปกรณ์ สอง อย่างนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆนะครับดังนั้นผมขออนุญาตดึงซอมบี้กลับมาที่คลาส C เหมือนเดิม เอาตรงๆการที่ใช้ Snake Oil ไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับ เพราะว่า Snake Oil เนี่ยสามารถกดทีเดียวแล้วใช้ได้เลย ส่วนการกินซากซอมบี้นะครับน่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นครับซอมบี้ตอนนี้กลับมาอยู่ที่คลาส C เป็นที่เรียบร้อย แต่จริงๆซอมบี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ข้อดีข้อเสียแค่นั้นนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยซอมบี้ได้รับการ buff ให้เขานั้นสามารถถูกมองเห็นโดยซอมบี้ด้วยกันเองได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นผมอยากที่จะเพิ่ม tier ให้กับคลาสซอมบี้นะครับขึ้นมาเป็น B เพราะผมนะครับเห็นผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับจะเอาซอมบี้ไป stealth เข้าไปฟาร์มในแบงค์นะครับแล้วก็ทำให้ซอมบี้หลาย ๆ ตัวในเมืองเนี่ยไม่รู้ถึงการมาของผู้เล่นที่เล่นเป็นซอมบี้นั่นเอง ตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือ Arsonist ไอหนุ่มปาไฟของเรานั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยเพิ่งจะรีวิวไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Arsonist เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า Arsonist เนี่ยมี starting items อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือ shovel นะครับซึ่งไม่ได้บวกคลาสอะไรนะครับต่อไปก็คือ Molotov ทั้งหมด สี่ อัน ซึ่งโอ้โห Molotov สี่ อันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะพอสมควรนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดโกงอะไรมากมาย ดังนั้น Arsonist เนี่ยน่าจะถูกเลื่อนจาก tier C มาเป็น tier B แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่า Arsonist นะครับมีความสามารถหรือว่า passive ที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเขาเนี่ยสามารถทำ damage ที่เกิดมาจากไฟนะครับได้แรงมากขึ้น สอง เท่า ดังนั้นเมื่อ combo กับ Molotov แล้วนะครับ Arsonist จะถือว่าเป็นตัวละครที่กำจัดซอมบี้ได้เร็วมากๆนะครับและผมเนี่ยก็จะยกขึ้นมาใน tier ที่สูงขึ้นอีกหนึ่ง tier นั่นก็คือ B บวกส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า Arsonist นะครับน่าจะอยู่ tier B บวกอยู่แล้ว แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับที่ Molotov ที่เขาให้มาเนี่ยก็ให้มาแค่ สี่ แล้วก็จบๆกันไปเลยนะครับดังนั้น Arsonist นะครับจะเป็นตัวละครที่ถ้าไม่มี Molotov ก็ถือว่าไม่ได้มีความสามารถที่แตกต่างจากตัวละครนอนเลยแม้แต่น้อยนะครับ โชคยังดีนะครับที่ Molotov เนี่ยสามารถเก็บไว้ในกระเป๋าใหญ่ได้นะครับ นั่นก็คือมันจะไม่ค่อยรกกระเป๋าเก็บของของเราเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นผมจะไม่ลด tier ของ Arsonist ลงเป็น tier B แล้วกันนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับก็คือ Conductor นั่นเองนะครับ เริ่มต้นที่ tier C เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครอย่าง Conductor กันก่อนนะครับว่าเขามีความสามารถยังไงบ้างนะครับ ตัวละครตัวนี้ครับ Conductor เป็นตัวละครราคา ห้าสิบ บอลนะครับซึ่งจะเกิดมาพร้อมกับ coal สอง อัน ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ coal สอง อันเนี่ยก็เกิดมาพร้อมกับ miner ที่มีราคาเพียงแค่ สิบห้า บอลเท่านั้นนะครับดังนั้น coal สอง อันกับราคา ห้าสิบ บอลนะครับผมจะให้เขาเนี่ยยังอยู่ใน tier C เหมือนเดิม เพราะว่าด้วยราคา ห้าสิบ บอลนะครับถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่คราวนี้ครับ conductor มีความสามารถเพิ่มเติม นั่นก็คือเขานั้นนะครับสามารถขับรถไฟได้เร็วกว่าทุกตัวละคร ซึ่งเร็วกว่านะครับก็จะแปลว่าไกลกว่าเช่นเดียวกัน และ conductor นะครับก็สามารถขับได้ไกลกว่าเพื่อนๆเนี่ยเกือบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ดังนั้นนะครับด้วยความสามารถนี้ที่ไม่มีตัวละครไหนทำได้นะครับผมจะเลื่อน conductor ให้ขึ้นมาอยู่ใน tier A เลยนะครับเพราะว่าการที่รถไฟเนี่ยมันเร็วขึ้น แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงน้อยขึ้นนะครับทำให้เกมเนี่ยสามารถจบได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับเพราะว่า conductor เนี่ยก็มีข้อเสียอยู่บางอย่างนะครับนั่นก็คือตัวละครตัวนี้นะครับไม่มีอาวุธ drop มาให้เลยตั้งแต่เริ่มเกมนะครับก็คือไม่มี shovel ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับมีแต่มือเปล่าๆ ซึ่งไม่สามารถต่อสู้กับตัวละครตัวไหนได้เลย แม้กระทั่งหมาหรือว่าม้านะครับก็ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลย นอกจากนั้นนะครับตัวละครอย่าง conductor เนี่ยจะมี Max เอช พี หรือว่าพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยน้อยกว่าคลาสอื่นถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆมี ร้อยนะครับเขาก็มีเลือดแค่ ห้าสิบ เอาง่ายๆก็คือโดนยิงหัว สอง นัดเนี่ยร่วงเลยนะครับและด้วยเหตุนี้เองครับทำให้ตัวละครอย่าง conductor เนี่ยดูอ่อนแอมากๆนะครับผมก็จะลดลงมาเป็นคลาส B บวกแต่หากเพื่อนๆนะครับเล่นโซโล่เนี่ยผมคิดว่า conductor นะครับอาจจะตกลงมาอยู่ในคลาส B เลยก็ได้ แต่ผมจะขอเดาเล่นๆแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีเพื่อนเล่นอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าจะเลือกเล่น conductor นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นกับเพื่อนและตัวละครตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์มากจริงๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปอยู่ tier A เลยก็ได้นะครับถ้าเราเนี่ยมีเพื่อนที่เข้าขากันดี ตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือด็อกเตอร์เอามาไว้ที่คลาส C เหมือนเดิมเลยนะครับด็อกเตอร์เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวละครที่มาแรกๆเลยนะครับหรือว่าเป็นตัวละครชุดแรกเลยก็ว่าได้นะครับตัวละครตัวนี้มีข้อดีมากๆอย่างแรกเลยก็คือเขานะครับมีราคาที่ถูกมากๆนะครับอยู่ที่ สิบห้า บอลซึ่งผมจะขอเลื่อนไปเป็น tier B เลยด้วยราคานี้นะครับต่อจากนั้นครับตัวละครอย่างด็อกเตอร์เนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับ Snake Oil สอง อัน แล้วก็ Bandage สอง อัน แล้วก็ Shovel อันหนึงนะครับซึ่งอุปกรณ์ สองสาม อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้พวกเรานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องตามหาทรัพยากรด้านการแพทย์เลยนะครับดังนั้นผมเนี่ยจะขอเลื่อน tier ให้ตัวละครด็อกเตอร์นะครับไปอยู่ที่ tier B บวกแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตัวละครอย่างด็อกเตอร์นะครับสามารถชุบเพื่อนของเขาเนี่ยขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ bandage โดยแลกกับเลือดของเขาครึ่งหนึ่งด้วยความสามารถนี้นะครับด็อกเตอร์เนี่ยส่วนตัวแล้วผมอยากให้เขานะครับอยู่ในคลาส A เลยด้วยซ้ำในสายตาผมแล้วควรที่จะได้รับการอัปเกรดไปอยู่ที่ tier A จริงๆ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่านะครับเอาด็อกเตอร์เอาไว้ที่ tier A จริงๆแล้วนะครับมันก็อาจจะเกินไปบ้างถ้าสมมุติว่าเราเล่นตัวละครอย่างด็อกเตอร์ในโหมดโซโล่เพราะว่าความสามารถในการชุบเพื่อนเนี่ยก็จะหายไปนะครับแต่ด้วยราคา สิบห้า บอลนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าด็อกเตอร์จะอยู่ในคลาส A เฉยๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะสูงเกินไปดังนั้นนะครับผมอยากที่จะเลื่อนกลับมาที่คลาส B บวกนิดหนึ่งแล้วก็ให้เหตุผลเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับว่า ด็อกเตอร์เนี่ยจะมีประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นกับเพื่อนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขานั้นมีความสามารถในการชูเพื่อน แต่ถ้าเราเล่นโซโล่เนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับก็จะสูญเสีย passive ไปแบบฟรีๆเลย แถมถ้าเราเป็นผู้เล่นที่เก่งขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ การที่เราจะล้มสักครั้งหนึ่งหรือจะตายสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออุปกรณ์เริ่มต้นที่ได้มาอย่าง Snake Oil แล้วก็ Bandage เนี่ยก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่หายากอะไรมากมายนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเจอในบ้านหลังแรกที่เราเนี่ยขับรถไฟไปพบเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าโซโล่ผมให้อยู่ B บวกแต่ถ้าสมมุติว่าเล่นกับเพื่อนนะครับผมให้อยู่ในคลาส A ตัวละครตัวต่อไปครับ High Roller มาเริ่มที่คลาส C เหมือนกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากๆในตอนแรกนะครับ เพราะว่าการเก็บเงินของตัวละครนี้นะครับจะทำให้เงินที่เราเก็บมาเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มเป็น สอง เท่าเลย อย่างเช่นเก็บ ห้าสิบ นะครับก็จะได้ ร้อย ซึ่งมันโกงมากๆเลยนะครับเงินคูณสองเนี่ยผมคิดว่าให้อยู่ tier A บวกเลยก็ได้นะครับแต่ High Roller นะครับมีข้อเสียหลายอย่างอย่างแรกเลยครับโดน nerf มาแล้วจนเหลือแค่คูณ หนึ่งจุดห้า ก็คือเก็บ ห้าสิบ ได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ดังนั้นลดมา หนึ่ง tier ต่อจากนั้นครับ High Roller เนี่ยยังมีข้อเสียอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขานั้นมีโอกาสที่จะถูกฟ้าผ่ามากกว่าตัวละครอื่นนะครับถึง สิบ เท่าด้วยกัน และ สิบ เท่านี้นะครับถือว่าเยอะมากๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยู่ในที่ปลอดภัยดังนั้นนะครับผมจะลด tier ของ High Roller ลงมาอีก หนึ่ง tier ก็พอ ด้วยราคา ห้าสิบ บอลนะครับทำให้ High Roller เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่แพงหรือว่าถูกจนเกินไปดังนั้นนะครับเรื่องของราคาผมจะไม่เอามานับในการจัด tier ของตัวละครตัวนี้แล้วกัน ตัวละครตัวต่อมานะครับคาวบอยเริ่มต้นที่ tier C เหมือนเดิมคาวบอยนะครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะมีอุปกรณ์เริ่มต้นที่คลาสอื่นไม่มีนะครับนั่นก็คือปืน ซึ่งนอกจากปืนแล้วนะครับยังมีกระสุนมาให้อีกดังนั้นนะครับคาวบอยเนี่ยสามารถประหยัดค่าปืนในช่วงต้นเกม แล้วสามารถเอาเงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นโคละกัน เราก็สามารถซื้อโคได้ถึง สาม อันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับด้วยปืนแล้วก็กระสุนเนี่ยผมอยากที่จะเลื่อน tier คาวบอยให้อยู่ใน tier B บวกก่อนนะครับแต่มากกว่านั้นนะครับคาวบอยเนี่ยยังมีสิ่งที่เรียกว่าอานม้าและม้าแถมมาด้วยนะครับ ดังนั้นผมจะดันขึ้นให้อีกหนึ่ง tier โดยการที่คาวบอยนะครับมีทั้งม้าแล้วก็ปืนเนี่ยทำให้เขานะครับสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ฟาร์มได้รวดเร็วนะครับรวมถึงปกป้องตัวเองได้อย่างง่ายดายและมากไปกว่านั้นนะครับตัวละครอย่างคาวบอยเนี่ยมีราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บอลเท่านั้นนะครับและเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆเนี่ยคาวบอยถือว่าเป็นตัวละครที่มีราคาไม่สูง แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคาวบอยเนี่ยมีราคาเดิมอย่างเช่น สามสิบห้า บอลนะครับก็คงจะเป็นอะไรที่ถูกมากๆนะครับและจะถูกจัดอยู่ในคลาส A บวกตัวละครตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือแวมไพร์ผมจะให้แวมไพร์นะครับเริ่มต้นที่คลาส C เหมือนเดิม โดยแวมไพร์นี้นะครับแน่นอนแหละเป็นตัวละครที่มีอุปกรณ์ที่โกงมากๆหนึ่งอย่างตอนเริ่มเกมนะครับนั่นก็คือมีดดูดเลือดของแวมไพร์ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับถ้าจะเอาไปขายเนี่ยก็มีมูลค่าถึง ร้อย เหรียญเลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเก็บเอาไว้เพราะว่า มีดอันนี้เนี่ยมันสามารถโจมตีแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยนะครับดังนั้นถ้ามีมีดที่สามารถโจมตีแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดันคาวบอยขึ้นมาอยู่ใน tier B บวกได้เลย เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดว่าคาวบอยหรือแวมไพร์นะไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับคราวนี้ครับแวมไพร์เนี่ยไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่นั้นนะครับตัวละครของเขายังได้รับการ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ damage การโจมตีนะครับเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นนะครับผมคิดว่าแวมไพร์เนี่ยสามารถถูกดันขึ้นมาในคลาส S ได้เลยเพราะว่าความเร็วของแวมไพร์นะครับเร็วกว่าม้าอีกด้วย แต่แน่นอนครับที่ผ่านมาเราพูดถึงแค่ข้อดีของแวมไพร์นะครับดังนั้นเราจะมาพูดถึงข้อเสียของแวมไพร์บ้างนะครับอย่างแรกเลยราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บอลซึ่งค่อนข้างแพง แต่ถ้าแลกมาด้วยความสามารถที่หลากหลายแบบนี้นะครับผมคิดว่าแวมไพร์เนี่ยเป็นอาชีพที่เล่นสนุกแล้วก็เหมาะกับราคา เจ็ดสิบห้า บอลอยู่แล้ว ดังนั้นผมจะไม่ลด tier ของแวมไพร์ลงด้วยราคานะครับแต่นอกเหนือจากนั้นครับตัวละครอย่างแวมไพร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึงตรงที่ว่าตัวละครตัวนี้จะโดน damage ตลอดเวลานะครับถ้าเขาเนี่ยอยู่กลางแสงแดดดังนั้น การที่เขาไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ตอนกลางวันเป็นเวลานานๆนะครับถือว่าเป็นข้อเสียมากๆ ผมเลยอยากให้เขาเนี่ยกลับมาอยู่ที่คลาส A บวกแถมนอกจากนั้นนะครับตัวละครที่น่ากลัวน่ากลัวต่างๆเนี่ยก็จะเกิดตอนกลางคืนด้วยนะครับซึ่งถ้าผมใจดีกับแวมไพร์หน่อยเนี่ยผมก็จะเลือกที่จะไม่ลด tier ให้เขาแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราจะไม่ลด tier ให้เพราะว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ยแวมไพร์ก็ยังสามารถรอดจากเหตุการณ์ต่างๆ ได้อยู่ดีนะครับแต่มันก็มีอยู่อีกประเด็นหนึ่งครับที่ทำให้ผมเนี่ยเลือกที่จะลด tier ของแวมไพร์ลงนะครับนั่นก็คือแม้แวมไพร์จะเหมาะเป็นตัวละครที่เล่นตอนกลางคืนนะครับแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเหมาะที่จะเล่นตอนกลางวันทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะครับผมคิดว่าแวมไพร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเล่นโซโล่ก็ได้อยู่ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับก็จะลำบากเพื่อนหรือว่าลำบากตัวเองอยู่ดี ดังนั้นนะครับผมจะเลื่อนแวมไพร์ลงมาอีกหนึ่ง tier นั่นก็คือ tier A นั่นเอง และตัวละครตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Survivalist นะครับผมจะเลื่อน Survivalist นะครับให้อยู่ในคลาส C ก่อน เหมือนเดิมครับ ตัวละคร Survivalist เนี่ยมีราคา เจ็ดสิบห้า บอลซึ่งแพงมาก ๆ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Survivalist นั้นมีความสามารถยังไง ตัวละครอย่าง Survivalist นะครับมี Starting Item เนี่ยเป็น Shovel แล้วก็ Tomahawk นะครับซึ่งเป็นอาวุธระยะใกล้ทั้งคู่เลย และผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้อาวุธระยะใกล้มา สอง อันเพื่ออะไร ดังนั้นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะไม่ให้คะแนนหรือว่า up tier ให้กับ Survivalist ในประเด็นนี้นะครับ ต่อมาครับ Survivalist เนี่ยมี passive อยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็โดดเด่นนะครับ นั่นก็คือยิ่งเขาเลือดน้อยลงเท่าไหร่ damage ที่เขาสร้างได้เนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ โดยจากที่ผมไปทดลองดูแล้วนะครับ เลือดครึ่งหลอดเนี่ยเราก็จะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมจะขอเลื่อนเอาไว้แค่ที่ tier B นะครับ และสาเหตุที่ผมเนี่ยไม่เลื่อนให้สอง tier นะครับ เป็นเพราะว่าด้วย passive นี้นี่แหละครับที่แม้ว่าการโจมตีของเราเนี่ยจะแรงขึ้นก็ตาม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงนะครับ เมื่อเราเนี่ยมีเลือดน้อยลงครึ่งหนึ่งหรือว่าน้อยกว่านั้น และถ้ามันไม่น้อยลงนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวละครนอน แต่ตัวละครอย่าง Survivalist นี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าไอ้ passive ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับที่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโจมตีแรงเนี่ย มันส่งผลกับการโจมตีระยะไกลด้วยนะครับ ดังนั้นการที่ปืนกระบอกไหนสักกระบอกหนึ่งนะครับจะโจมตีได้แรงขึ้นกว่าคลาสอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับดังนั้นผมเนี่ยจึงอยากเลื่อน Survivalist นะครับให้ขึ้นมาอยู่ที่ tier B บวกแทน แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่คลาส Survivalist เนี่ยจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะครับ ความสามารถของ Survivalist ที่ส่งผลต่อปืนหรือว่าอาวุธระยะไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revolver Shotgun หรือว่าปืนอะไรก็แล้วแต่ที่โจมตีระยะไกลนะครับ อาวุธเหล่านี้เนี่ยจะถูก buff damage เรียกได้ว่าคูณ สอง เลยก็ว่าได้นะครับ โดยอาวุธระยะไกลที่สามารถ buff damage คูณ สอง ได้เนี่ยยังไม่มีในคลาสไหนเลยที่ผมเนี่ยพูดมาทั้งหมดนะครับ ดังนั้นผมอยากที่จะเลื่อนขึ้นมาให้เขาอีกเป็น tier A นะครับแต่นั่นยังไม่หมดสำหรับ Survivalist นะครับ เพราะว่าจากความสามารถโจมตีด้วยปืนที่มี damage คูณ สอง ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย มันดันเหมือนกับมีบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ว่าเราจะเลือดเต็มหรือเลือดน้อยนะครับ ความรุนแรงในการโจมตีของ Survivalist ถ้าหากเป็นการโจมตีระยะไกลด้วยปืนเนี่ย จะมีความรุนแรงแบบคูณ สอง เสมอนะครับ และนี่จะเป็น passive ที่ทำให้ Survivalist เนี่ย เอาง่ายๆเลยก็คือเขานั้นจะมี damage การโจมตีระยะไกลจาก passive ของเขาเนี่ยคูณ สอง ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งโกงมากๆนะครับ และการโจมตีแบบนี้ไม่สามารถหาได้ที่ไหนในคลาสอื่นๆ เท่าที่ผมพูดมาทั้งหมด สิบสอง คลาสนี้นะครับ ดังนั้น Survivalist นะครับ จึงถูกจัดให้อยู่ใน tier S เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าครับ ว่าในตอนนี้เนี่ย Survivalist ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดที่สุดแล้วก็โกงที่สุดในเกม Dead Rails ซึ่งผมนะครับใช้ตัวละครนี้โซโล่หาบอนส์ได้บ่อยมากๆนะครับ ดังนั้นหากเพื่อนๆยังไม่มี Survivalist เป็นตัวละครหลักนะครับ สามารถซื้อได้ในราคา เจ็ดสิบห้า บอนส์ไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือว่าโซโล่นะครับตัวละครตัวนี้ถือว่าโหดมากๆใน patch นี้นะครับก็รีบๆใช้ก่อนที่เกมจะอัปเดตนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า damage คูณ สอง ของ Survivalist เนี่ยจะหายไปตอนไหน จากที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเห็นด้วยกับตัวละครไหนมากที่สุดนะครับและเพื่อนๆไม่เห็นด้วยกับตัวละครไหนบ้างหรือเปล่านะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับการจัด tier ของตัวละครทั้งหมดในเกม Dead Rails และผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย